ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี บรรยากาศรอบๆที่พักสงฆ์ครับ ใส่บาตรตอนเช้า ในนาม วัน ขึ้นปีใหม่ สุขีขึ้นปีใหม่ ก็ขอเชิญชวน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เชิญชวนทำบุญ ในวันขึ้นปีใหม่ อยู่นี่ก็เป็นที่พักสงฆ์นะครับที่พักสงฆ์ ศาลา บ้านหนองเลาะ ก็ เชิญชวน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน ทำบุญ ในช่วงวัน ขึ้นปีใหม่กัน ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2567 หลังจากเมื่อคืนก็ไปสวดมนต์ข้ามปีก็ไม่ได้ ทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ได้รับชม ก็ขอขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ติดตาม และเป็นกำลังใจ ให้เรื่อยมานะครับ ก็ขอให้เที่ยว เทศกาลปีใหม่อย่างปลอดภัยนะครับ เมาไม่ขับ ลนอุบัติเหตุเป็นศูนย์ หลายๆคนกลับจากต่างจังหวัด เพื่อมาเยี่ยมเยียน พ่อแม่พี่น้อง อยู่แถวบ้าน ตามบ้านเกิด ตามต่างจังหวัด ก็ขอให้เที่ยวปีใหม่อย่างปลอดภัย เมาไม่ขับ อุบัติเหตุเป็นศูนย์ สำหรับ เพื่อนๆที่กลับ มาจากต่างจังหวัดก็ บางคนก็เตรียมตัว จะเดินทางกลับ ไปทำงาน แถวภาคกลาง แถวภาคตะวันออก ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย ก็ แอลกอฮอล์ก็เบาบาง ลงหน่อย ถ้ารู้ตัวว่าถ้าตัวเองจะเดินทางไกลนะครับเช็ครถเช็คเรือ ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ที่พร้อม ใช้อยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ก็จะเป็นหอระฆัง สร้างมาหลายปีแล้วล่ะ หอระฆังนี้ก็ ได้ เงินจาก บุญกฐิน นี่ครับมาสร้างหอระฆัง พื้นที่ยังไม่ถึง5 ไร่ครับยังเป็นวัดยังไม่ได้ นี่ กำแพงก็ยังไม่มีครับที่ดินก็ยังไม่พอ ฝั่งต่อไปฝั่งนู้นก็พื้นที่ขอซื้อใหม่นะครับ ซื้อเพิ่มเติมเดิมทีมันก็ตัดตรงไปนี่ นี่ก็ขอซื้อไปฝั่งนู้นอีกนะครับ ก็ขอเชิญชวน เข้าวัดทำบุญกันนะครับในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ